Dad พ่อ Friend เพื่อน Mom แม่ Name ชื่อ Nickname ชื่อเล่น Call เรียก Mean หมายถึง Spell สะกด New ใหม่ AM หลังเที่ยงวันหลังเที่ยงคืนก่อนเที่ยงวัน PM หลังเที่ยงวันก่อนเที่ยงคืน Mister นาย Mrs ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว Miss ไม่รู้ระบุ Miss ผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงาน Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็น Good morning สวัสดีตอนเช้า Hi สวัสดี Bye ลาก่อน Goodbye ราตรีสวัสดิ์ Goodbye ลาก่อน See you พบกันใหม่ How are you สบายดีไหม Fine thanks Fine thanks สวัสดีขอบคุณ I am ฉันชื่อ My friend call me เพื่อนเรียกฉันว่า My name ฉันชื่อ Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จัก นี่ It is my mom นี่คือแม่ของฉัน It mean in language หมายถึง How do you spell it? คุณสะกดมันอย่างไร Please ขอร้องได้โปรด Backpack กระเป๋าเป้ Capital เมืองหลวง Cell phone โทรศัพท์มือถือ Classmate เพื่อนร่วมชั้น Country ประเทศ อีเมล จดหมาย Exchange student นักเรียนแลกเปลี่ยน School โรงเรียน Student นักเรียน Telephone number เบอร์โทรศัพท์ หมายเลขโทรศัพท์ เอเชีย ทวีปเอเชีย เปรู อเมริกัน ประเทศอเมริกาเหนือ บราซิล ประเทศบราซิล China ประเทศจีน France ฝรั่งเศส Italy ประเทศอิตาลี Japan ประเทศญี่ปุ่น Korea ประเทศเกาหลี Mexico ประเทศเม็กซิโก เปรู ประเทศเปรู รัสเซีย ประเทศรัสเซีย ไต้หวัน ประเทศสเปน ประเทศสเปน ไต้หวัน ประเทศไต้หวัน ไทยแลนด์ ประเทศไทย United States มหานครอเมริกา สหรัฐอเมริกา เวียดนาม ประเทศเวียดนาม อเมริกัน ชาวอเมริกัน Brazilian ชาวบราซิล Chinese ชาวจีน French ชาวฝรั่งเศส อิตาเลียน ชาวอิตาลี Japanese ชาวญี่ปุ่น Korean ชาวเกาหลี เม็กซิกัน ชาวเม็กซิโก Peruvian ชาวเปรู Russian ชาวรัสเซีย ชาวสเปน Spanish ชาวสเปน Taiwanese ไต้หวัน ไทยแลนด์ ประเทศไทย ชาวไทย Vietnamese ชาวเวียดนาม Zero ศูนย์ One หนึ่ง two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า 10 10 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 17 16 seven 17 18 18 19 19 20 20 21 21 30 30 40 40 50 50 60 60 70 60 nine 80 80 90 90 100 100. How old you? คุณอายุเท่าไหร่ What's your name? คุณชื่ออะไร What's nationality? คุณสัญชาติอะไร What's your phone number? เบอร์โทรศัพท์ของคุณคืออะไร Where are you from? คุณมาจากที่ไหน โอเค โอเค Sound good เสียงดี